ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะทานกินข้าวเช้าหรือบ่
เจ้าอยู่
ข้อยยังทันกิน
คุณน่ะ บ่ได้ไปซ้ำเพิ่นบ่อยู่
โทรไปหาเขาบ่อยู่ เขาไปไส
ไปกไปสกลไปธุระสกล ตู่นั่งว่า ผู้ใดเฮ็ดงานกับอันบักบิดคืองามแท้เพิ่นว่า <laughs>
เห็นไผ
โอ้ยเพิ่นเห็นข้อยเพิ่นละเว้าผู้ใดเฮ็ดงานกับบิดเพิ่นว่า คือผู้งามแท้เพิ่นว่า
เห็นมื้อใด
เมื่อกี้นี่ละ <laughs> ข้อยละว่ามาแต่ฝั่งลาวบ่
เขาไปหยังหาขาเนี่ย
อืม คือผู้งามแท้เพิ่นว่า ผู้ใดเฮ็ดงาน <laughs> ว่าก็งามตัวมาแต่ฝั่งพุ่นเขาว่า ร่อนทรายฉาบนะสิ แดดออกแล้ว อันนี้คือบ่เปิดไว้จ้ะ เปิดให้มันแห้ง
เลยอันนี้เอามาเลยเด้ เอามาแกงกับปูปลาซิวครับ กับย่างเนี่ยใส่อ่อนเถอะ
พูนน่ะ
อาหารหลายเลยกำลังมือเฮา แล้วก็ปิ้ง ปิ้งปลานิล
ตำแต่เช้าแท้
โอ้ยแต่ย่ำขึ้นก็ยังลุกต่ำ
พูนน่ะ
ย่านหัวนี่อยู่เจ้าของย่านหัวไปเบาเด้ อยาก ตั้งแต่กินข้าวย่ำแรงบ่ได้ย่ำขึ้น ลุกต่ำอยู่ปกปกอยู่ โอ้บักกล้วย
ต้องมีตำสิ
สิออกไปเอาปิดมาไว้อยู่
อีหยัง
มาแขนแขนมาหันบ่มันเหลืองอยู่นี่อันแขกมาซื้ออันของน้ำอีกิกอะเจ้าเห็นเจ้าปิดกิน
อืม หน่วยสองหน่วยก็อิ่มเลยติเอาน้ำคือเต็มอ่างแต่บัดนี้
บอกเขาเอารถน้ำมาเลยทอดที่ก่อนได้
เดี๋ยวเด้อน้ำเด้อ เอาเด้อ
บ่คือได้ใส่กระบะเต็มแท้เนาะ
แล้วเรื่องว่าสิฮอนใต้เปียก
ลุงเสือยังไม่กินข้าวเช้า
ปั้นปั้น
ใส่ละบ่มีหอดสาก
เนี่ยก่อน
นั่งกินแบบลูกทุ่งเลย
โอ้ย ภาษายันเนาะ
<coughs> เพิ่นสิตักน้ำไปใส่ไสล่ะบัดนี้
ไม่กินหรอกมันหลายสูงมันสิพิษ
หึ
พิษผงชูรส
มาแล้วอิ่มแล้วสวยปานนี้แล้ว
มาเร็ว
หมกหนูปะนะมีมะพริกรอพร้อม
ลืมใส่หมกปลาซิวว่าฮุบเดี๋ยวเก็บแบบฮุบใส่หมกหมูตัว
อ๋อ
หมูมาจากเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย
<laughs> แซ่บเนาะ
โอ้ขาวจั๊ว
อืมสัมพอตูนังละเว้าแล้ว แม่นไผไปเฮ็ดงานกับหมอบิดคือผู้งามแท้เพิ่นว่า โอ้ยมาแต่ฟังพุ่นละเพิ่นว่า
มันบอกใส่เจ้ามันบอกหยอกเจ้ามาด่า
<laughs> ก็รู้อยู่ว่าละเว้าหยอกค่ะ
เอาหยอกมา
คำเข้าไหม สองสามคำก็อิ่มตัวนี่
อืมบ่กินหลาย
หนูกับอัน เสี่ยว ซื้อปีมาให้แล้วมาฮอดทางนี้เพราะว่าหมกแล้วแหละโอ้
อ่า ว่าแนเอาทั้งปลาทั้ง ปลาซิวทั้งอันสมผักตัวน้ำมัน
<laughs> ดูทางมาขายแหละติ
หาบ่ซิหมูตั้งเอาสิมาหลอก
มีแต่แนวขายแล้ว
มื้อเช้าก็โว้โว้อยู่นอนพันลูกเสียงมันโว้โว้อยู่ข้างนอกคันมันเว้าน้ำมัน
อืม
มาหาขายอีหยังมัน
อืม
ตื่นเช้ามาแล้วหาเงินโลดติ
หาเงินเก่งแบบนั้น เป็นแนวขายแต่ละ
มันหากินหมานพร้อม
หาแล้วก็ขายเองพร้อมเนาะบ่ได้ยากนำลูกนำเมียเลยวะ
แม่นขายเอง หาขายเอง
โอ้ลูกมัน เมียเก่ามันใหญ่เนาะ
อืม
ขอเงินก่อนถึงหายก็ขอ ก็ปากมันอะไรประกันนั้น โอ้ปัญญาเราเสียสวยเนาะ
เขาเจ้าพา
เราติดตามหน่อยไปแล้วถึงอืม
อืมเรายังอยากไปแล้วโทรมาถามแต่ป้าแปป้าแปบ่ได้ ไปจักเทื่อ เมื่อวานก็พากันอยู่เบิดมื้อเนาะข้อยก็อยู่เรือนหั้นคำเล่าเข้าไปก็ได้ไปแต่เมื่อวานแล้วแล้ว เราลงมาหาอยู่พี่แล้วว่าข้อยมาเฮ็ดงานอยู่พี่มั้ง
อืม
หือ
เลยทน
อันเด้ยอดยังอยู่เด้บ่ได้เก็บเบิดเด้ล่ะ เราบ่เห็นบ่ กิ่งหนึ่งอันเด้ยอดข้างหลัง
เป็นกระต้อยเลย
ต้นสูงแท้เนาะ
แต่พ่อแล้วใช่ไหม เอาไว้ปรุงขึ้นมา
เขาว่ารูดใบเก่าใบแก่มันออกเบิด
อืมบ้างสั่นล่ะ
มันจังแตกยอดนะ
มันมันจะได้ปรุงมันสิปรุง
อืม
ดูใบใบแก่มันออก
ต้องรูดใบแก่มันออกผักหวานนะ
ยินยินบางสั่นล่ะยินหลายคนน่ะได้บอก
แม่นหั่นแหละ แตกเต็มแล้วบาดนี้
อยู่เงิน อยู่ดวงเนาะก็มันยัง ทางต้นคือบ่บอกกับหุ่นเลย
ฮะ ก็บ่บอกแล้ว
มันเป็นต้นเฮา
คำอยากให้มันแตกยอดหลายวะ
ตัดกิ่งมัน
รูดใบแก่มันออกให้เบิด
ว่ามันเกินสูง
มันก็แตกตามอันนั้นแหละตามแขนงใบก็โอ้ยจำจนว่าเขาเหนื่อยบาดนี้คือว่าเอาซ่อนมาสดซะ
บักสอนเฮ็ดงานตอนเนียนมาอยู่นี่
ไผ
ว่าอยู่ในสี
ซื้อจอนบ่
บักสอนมันโคกอายุเพื่อ
นี่บ่พานเฮ็ดอยู่นี่บ่
อืม นี่แหละไปหมด
เฮ็ดอิหยังล่ะเฮ็ดกับข้าวบ่
ไปเฮ็ดกับเขาวก็ทำงานอบตบ่ผมเที่ยวไปตรงนู้นที่อันอันแกบเขาอันรีบนะบ่จักหยัง
ขี้แกบ
บ่จัก
บอกเบิ่งแหน่เพิ่นยี่สิบปีแล้วเฮ็ดหยังบ่เป็น
แต่ว่าข้อยว่าเอามันสิมีแกบอยู่ซะใดบ่แม่นโรงสีข้อยว่ามันมีแต่เฟืองตัวอยู่หั่นจักถามอีพ่อโลดมันว่าจั่งซี้
เจ้าคือกันบ่จักสิแกบเป็นเขาลงตัวตีน่ะ
แกบรถสี
เอา ว่าเขา
เอาก็เขารีบเขารีบกับขี้แกบตัวอื่น
มันบ่แม่นก็บ่ได้เอิ้นแกบเฮ้ยแกบก็แกบอยู่โรงสีพุ่นแหละเนาะไปเว้าจะไปว่ามันก็บ่ได้ไปบอกมันว่าแกบเอาเขารีบเด้อก็ว่าสิตัว
เขารีบ
อืม
เขาบอกว่าเขารีบดอกเดี๋ยวมันบ่มีเขาเขาเอิ้นขี้แกบ
อืมเอิ้นแต่เจ้าหั่นแหละรถไฟวะ
บอด
ฮะ
รีบมีหลายๆเป็นไง
<laughs>
กินได้หลายกินแล้วบ่ใหญ่ดอก
กินแล้วก็อยู่
แม่น้อยลงน้อยลง
ซ้ำเก่าติ
กินอิ่มแล้วก็ไม่อยากโอ้
อืม
กินหลายก็บ่ใหญ่บ่อ้วน
อืม
<coughs>
จะทำร่างกำ
เฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดแนวกินบ่ให้ซักผ้าแหละหาหกคำอิ่มคือว่าและคำขายห้าวอีหยังนี่กินข้าวอิ่มก็ลุยงานต่อ
ไปแล้ว
สิเฮ็ดอัน
จำ เราบ่กินกับข้าว
สิเฮ็ดอันกะปิน้ำปลาหวานมากินบักม่วงอยู่
<coughs> เฮ็ดมาเลย
เมื่อวานตำกินผู้เดียว
บ่เบิดเจ้าเฮ็ดนั่นมันบ่แซ่บ
ผู้ใดวะ
ลาหาลา
เออเฮาลืมเบิ่ง
อิ่มเรียบร้อยค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ไม่อยากแก่ทาน <laughs> มันแม่นบอกก็เอาบ่เป็นแม่นบ่บอก
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะมันก็สิฮุบมานำกันล่ะวะมันก็บ่ได้แนวมันโผกันอยู่หั่นเนาะมันก็สิ
แกกับเฟื่องก็อยู่นำกันล่ะ
ฮุบมา เออมันก็สิถูกของมันแต่ของเขารถสีเอ้ยบ่แม่นแกบอยู่โรงสี เพิ่นปลูกผักอีหยังเนาะปลูกผักหอมบ่ อันเด้มันก็เอามานำกันหั่นล่ะอันนี้ มันก็เอามาถูกอยู่ ปลูกผักหอม